ไม่มีช็อตสวยๆแบบวายแตกดีๆทักสองแถวสามแถวให้เราเลยนะ อืมตัวเคอุ้ย ตัวเคแค่นั้นสามพันกว่าเลยเหรอ อือหือแพงอยู่นะครับแต่อย่างว่าคูณยี่สิบสองแล้วนะ กับอีกสามหมุนในเขียวจ่าย ไอ้เขียวจ่ายแค่พันกว่า เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมเซียนตึ๋งสี่สองศูนย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะชื่อนี้รับประกันความเขียวนะครับ ก็วันนี้พกทุนมาที่ สี่พัน กับ สี่ร้อย บาทนะ เกมค่าย พี จี นะครับไดโนเสาร์ ก็จะมาซื้อฟรีสปิน bet เท่าไหร่ดี สักห้าสิบ สามพันห้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บางคนบอกว่าลองปั่นเองจะดีกว่านะครับเกมนี้แต่ผมว่า แม่งมีค่าเท่ากันน่ะ ปั่นเองเข้ากับซื้อเข้ามันผมไม่รู้อ่ะ บางทีก็หัวร้อนนะครับบางทีแม่ง เข้าเบ็ดร้อยอย่างเงี้ยแม่งไม่จ่ายอย่างเงี้ย อันนี้เราซื้อเบ็ดห้าสิบบาทนะครับ ลงทุนไปประมาณสามพันห้า สาม สามพันกว่านะครับเราลองดูว่ามันจะทอนมาเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นที่ อุ้ย เมื่อกี้เราได้กี่ scatter วะไม่ทันดูอ่ะ จริงๆสี่ scatter มันจะได้ประมาณสิบหมุนนะแต่เราได้มา เกินสิบหมุน แล้วถ้าเกิดมี scatter ลงหนึ่ง หนึ่งตัวก็จะบวกหนึ่ง free spin นะครับ สำหรับเกมนี้ ผมไม่ค่อยชอบมาเล่น พี จี เท่าไหร่นะแต่ว่า เอ่อ เอฟ ซี เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านเขาชอบนะครับเพราะว่า พี จี มันเป็นเกมที่ภาพสวยนะ และเป็นค่ายที่ติดตลาดนะครับเพราะว่า มันเข้าถึงคนได้เยอะกว่า แต่ถ้าสำหรับให้ผมแนะนำนะถ้าจะให้เล่นค่ายแบบดีๆค่ายที่แบบ แตก แตกอะถ้ามันแตกแล้วแตกแล้วจ่ายจริงก็คือพวกแบบ พี พี หรือไม่ก็พวก อ่า ค่ายอ่า ซี คิว ไนน์ อะไรพวกนี้นะครับค่ายเก่าๆอย่างเงี้ยพวกฟาไฉอะไรพวกเนี้ยนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะ พวกค่ายเกมแต่เกมมันจะเป็นเกมเก่าๆนะครับ คือเป็นรูปแบบสล็อตแบบเก่าเลยอะ ภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่าแบบ สมัยใหม่นะเกมสมัยใหม่อย่างพวก พี จี พี พี อะไรพวกนี้ภาพมันจะสวย ก็เหลือเจ็ดหมุนนะครับ ตอนนี้ก็ได้คืนมาประมาณ สามพันสองร้อย ละ ก็ถือว่าเกือบ เกือบได้ทุนคืนแล้วนะ ขอสกิดอีกสักรอบนึงก็น่าจะทุนละ แต่ว่ามันจะให้กำไรเราหรือเปล่า แค่นั้นเนี่ย เหลืออีกหกหมุนกับคูณสิบแปดแล้วนะ คูณเยอะตังไม่จ่ายนะครับ เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้พันแปดสิบบาท ก็ถือว่ากำไรแหละ ทำไงได้นะ มันก็ถือว่ากำไรนะครับ อืม ไอ้เขียวนี่ หกร้อยเหรอ ไม่มีช็อตสวยๆแบบวายแตกดีๆ ทักสองแถวสามแถวให้เราเลยนะ อืม ตัวเค อุ้ย ตัวเคแค่นั้นสามพันกว่าเลยเหรอ อือหือ แพงอยู่นะครับ แต่อย่างว่าคูณยี่สิบสองแล้วนะ กับอีกสามหมุนไอ้เขียวจ่าย อื้อหือ ไอ้เขียวจ่ายแค่พันกว่า สองพันนะครับ เอ้ย ถึงหมื่นเฉยว่ะ เออแตกนะครับเกมนี้ เดี๋ยวสวยหน่อย อื้อหือ ดอกสุดท้ายขอปิดฉากเน้นๆ คูณยี่สิบหก โอ้ย ยังต่อให้หนึ่งชีวิต คูณยี่สิบเจ็ด เน้นๆไป เน้นๆไปทีนึง ไม่สะกิดนะครับ เงียบกริบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราซื้อไปที่ สามพัน กว่าก็กำไรหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ